สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นในเรื่องของความพร้อมก่อนเกมบางส่วน แล้วก็มีเรื่องของ เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะพบกับเวสต์แฮมนะครับเวลา 2:15 นะฮะเตะดึกอีกแล้วนะครับ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางแมนยูไปแล้วเนาะนะครับแฟนผีก็อย่าพลาดชมแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจ นะครับเวสต์แฮมอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับแมนยูก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมีคู่แมนยูเวสต์แฮมเนี่ย มันมีอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับก็คืออาร์เซนอลกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะก็ไปรับชมกันได้ เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ โอเคเรามาคาดการณ์เกี่ยวกับ11ตัวจริงกันดีกว่าซึ่งความพร้อมก่อนเกมผมก็อัปเดตไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับหรือว่าคลิปเมื่อวานนะครับ เรามาดู11ตัวจริงคาดการณ์นะครับ ซึ่งตามรายงานนะครับตามรายงานออกมานะครับก็ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า คือตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับครับ แล้วก็มีโอกาสครับที่ Manchester United เนี่ยจะส่งอามัดเดียโลลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมดังกล่าวเลยฮะเพราะว่า แรดฟอร์ดนะครับก็ยัง 50-50 นะฮะ มาร์ซิยาลคาวานี่เนี่ยตัวหลักเนี่ยมีปัญหาหมดนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายยังคงเป็นเดนิสเจมเหมือนเดิมนะครับเดนิสเจมเนี่ยได้รับโอกาสแน่นอนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเมสันกรีนวูดครับที่พร้อมที่สุดนะฮะเพราะว่ามันจำกัดจริงๆเกี่ยวกับตัวรุกของเรานะครับ แล้วรองลงมาครับก็ยังคงเป็นบรูโน่นะครับเป็นบรูโน่เป็นแม็กโทมิเนแล้วก็เฟสเหมือนเดิมแล้วก็แนวรับคาดว่าน่าจะเป็นชุดเดิมแต่ปัญหาหลักเนี่ยมันอยู่ที่แนวรุกครับ แนวรุกที่เราไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับนะก็ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับนี่คือ11ตัวจริงคาดการณ์แล้วก็ ดีโน่ยังคงเป็นตัวจริงต่อไปนะครับเพราะว่า เดเคอากลับมายังสโมสรได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถลงซ้อมกับเพื่อนได้เพราะว่าต้องกักตัวราวๆ 5-10 วันตามมาตรการของรัฐนะฮะหรือว่าของทางสโมสรต่างๆนั่นแหละที่มีการ ออกกฎกันออกมานะครับนี่คือ11ตัวจริงคาดการณ์แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาเล็กน้อยนะครับก่อนเกมเนี่ยมีอะไรน่าสนใจนะครับก็สถิติก่อนเกมที่พบกันมานะครับ ทางเวสต์แฮมแล้วก็แมนยูเนี่ยพบกันมาแล้ว124นัดนะครับแมนยูชนะ60นัด เวสต์แฮมชนะ34นัดเสมอ30นัดด้วยกันนะฮะ สถิติการพบกันในบ้านของแมนยูนะครับ พบกันทั้งหมด 62 นัด แมนยูชนะ 44 เวสต์แฮมเนี่ยชนะ 8 แล้วก็เสมอ 10 ด้วยกันนะครับ ในบ้านของแมนยูนะ แล้วก็ผลงานการเล่นในบ้านเกมลีกของ Manchester United ในช่วงซีซั่นนี้นะครับ ลงสนาม 13 นัด ชนะ 6 แพ้ 4 เสมอ 3 นะครับ ผลงานการเล่นนอกบ้านของเวสต์แฮมนะครับ ลงสนาม 13 ชนะ 6 แพ้ 4 เสมอ 3 นะครับ อัตราเนี่ยเรตติ้งเนี่ยมันถือว่าชนะเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผลงานการพบกันในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเวสต์แฮมแพ้แมนยู 1-3 นะครับ แล้วรวมทั้งผลงานการพบกันในศึก FA คัพนะครับแมนยูเอาชนะเวสต์แฮม 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ นี่คือสถิติที่น่าสนใจ ก่อนเกมนะครับที่เอามาให้ รับทราบกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเอริกบายี่นะครับเอริกบายี่เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่โอเล่เนี่ยยืนยันชัดเจนนะครับว่ากำลังเจรจากำลังพูดคุยกับเอเย่นแล้วก็ตัวนักเตะเองนะครับเกี่ยวกับอนาคตว่าจะมีทางออกอย่างไร เรื่องของสัญญาฉบับใหม่นะครับ ซึ่งเอริกบายี่เนี่ยออกมายืนยันครับว่าตนเองเนี่ยต้องการช่วยทีมให้มากกว่านี้ครับ ในขณะที่ตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือสิ่งที่เอริกบายี่ให้สัมภาษณ์มาเนี่ย สิ่งที่เขาบอกว่าต้องการช่วยทีมให้มากกว่านี้เพราะว่า ตอนที่เขาเจอช่วงเวลาที่เลวร้ายหรือว่าได้รับบาดเจ็บ บ่อยๆเนี่ยสโมสร ช่วยดูแลเขาเป็นตลอดนะครับโดยที่คือแบบดูแลเป็นอย่างดีเลยแหละนะครับจนให้เขาเนี่ยกลับมาฟิตแบบ 100% ได้อีกครั้งนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์เนี่ยมันชัดเจนเลยครับประโยคแรกเนี่ยเหมือนกับเอริกบายี่ต้องการอยู่กับแมนยูต่อไป แล้วก็ต้องการช่วยสโมสรแมนยูต่อไปเพื่อเป็นการตอบแทนด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เขาภูมิใจมาก เกี่ยวกับการที่จะช่วยสโมสรแมนยูการที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปนะตอนนี้สวมเสื้อแมนยูก็ภูมิใจด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่เอริกบายี่ยืนยันนะครับ ส่วนเรื่องราวของอามัดเยโร่เนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับต้นคลิปเนี่ยที่อามัดเยโร่มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะเพราะว่าตัวรุกแข้งหลักได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็เอามายืนยันอีกรอบหนึ่งแล้วกันจากนักข่าวชื่อดังอย่างพอลเฮิร์ตนะฮะ ของ The Times นะครับ The Times บอกว่าอามัดเยโร่มีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันบีบบังคับที่ตัวจริงได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ต้องใช้ดาวรุ่งกันไปนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับมีรายงานจาก ดันแคนคาเซลนะครับซึ่งเป็นกูรูทางด้านการตลาดหรือว่า พวกเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับดังๆเลยนะฮะคนนี้นะครับเขาบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยได้มีการระบุ ให้กับทางบอร์ดของทางสโมสรหรือว่าผู้จัดการทีมงานนี่แหละนะครับว่าเนี่ยถ้าคุณอยากได้แนวรับที่ ที่มายืนคู่กับผมเนี่ยนะครับ แนวรับรายใหม่เนี่ยต้องเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะครับมันจะได้แบบว่าสนทนากันได้แบบลงตัวนะครับถ้าเกิดมาแบบคนละภาษาเนี่ยมันสนทนากันยากนะครับแล้วมันก็ทำให้เข้ากันยากหรือว่าจับคู่กันได้ค่อนข้างยากนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีการแจ้งไปยังทางสโมสรนะครับว่าให้เน้นในเรื่องของนักเตะหรือว่าแนวรับที่จะเอามาเป็นคู่ขาของเขาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้หรือว่าเป็นคนสัญชาติอังกฤษได้ก็คงจะดีซึ่งตอนนี้มีข่าวกับคนนี้ครับก็คือเบนไวนะครับเบนไวเนี่ยเป็นแนวรับของทางไบรตันนะครับแล้วก็มีข่าวกับแมนยูแล้วก็ Liverpool ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากโจนาธานชไลเกอร์ นักข่าววงในของแมนยูนะครับที่มักจะเล่นข่าวแมนยูเป็นประจำเนี่ยเขาบอกว่า แมนยูเนี่ยได้มีการไปติดต่อกับทางไบรตัน เกี่ยวกับ การคว้าตัวเบนไวมาเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับแหล่งข่าวจากดันเคนคาสเซิลนะว่า แมนยูเนี่ยหรือว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยได้มีการแจ้งไปยังสโมสรแล้วว่าอยากได้คู่หูเนี่ยก็ต้องขอคนสัญชาติอังกฤษแบบนี้นะครับนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวที่มีการเล่นข่าวกันออกมาจากเป็นนักข่าวของ ทางมิลเลอร์นะครับเขาได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้มันชัดเจนอยู่นะครับว่ามีปัญหาชัดเจนเกี่ยวกับแนวรุกนะครับแล้วก็การจบสกอร์ที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นชัดเจนครับว่าซัมเมอร์นี้แมนยูต้องการกองหน้านะครับซึ่งหลักๆเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ต้องติดรายชื่อที่แมนยูต้องการแน่นอนแล้วก็2เนี่ยก็เป็นแฮร์รี่เคนของทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับซึ่งการได้กองหน้ารายใหม่ถ้าเกิด2คนนี้เข้ามาเนี่ยจะทำให้อองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยโดนลดบทบาททันทีนะฮะจากเป็นตัวจริงอาจจะเป็นตัวสำรองไปเลยนะครับเพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่ว่ามาร์ซิยาลผลงานไม่สม่ำเสมอในช่วงหลังนี้ครับนะก็นี่คือรายงานจากเดวิดแมคโดนัลล์นะฮะซึ่งเป็นนักข่าวของเบลเลอร์นะครับ แล้วก็ข่าว gossip อื่นๆนะครับมีรายงานจาก MEN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์บอกว่า ตอนนี้ Manchester United รู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับความฟิตของเอดินสันคาวานี่ครับ คือตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าคาวานี่เนี่ยตอนนี้มีข่าวส่วนใหญ่บอกว่าความฟิตเขาไม่ถึงหรือว่ายังไม่พร้อมนะครับจริงๆเนี่ย MEN บอกว่า ทีมแพทย์ของทางสโมสรเนี่ย แจ้งต่อผู้จัดการทีมแล้วแจ้งต่อทีมงานแล้วว่า ทางคาวานี่สามารถลงเล่นได้แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะลงเล่นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังเจ็บอยู่แล้วก็ยังไม่พร้อมนั่นเอง มันก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยสโมสรเนี่ยไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับ การกระทำนี้สักเท่าไหร่ของทางคาวานี่นะครับ แต่มันก็ยังเป็นข่าว gossip เนาะอย่าเพิ่งไปเชื่อใจแบบ 100% สักขนาดนั้นเพราะว่า กระแสข่าวเนี่ยมันมาควบคู่กับกระแสข่าวการย้ายทีมนะครับมันก็อาจจะเป็นการปั่นกระแสการย้ายทีมก็ได้ นะครับ ส่วนเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดกันนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเดวิดมอยได้ออกมาเปรยๆว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเจสซี่ลินการ์ดนะครับเพราะว่าลินการ์ดเนี่ยคือต้องการมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วในเรื่องของระหว่างการยืมตัวเข้ามาแล้วเขาก็เข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยต้องย้ำนะครับว่าทุกคนเลยนะครับลินการ์ดเป็นคนที่ เหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสก็อยากที่จะดึงลินการ์ดเข้ามานั่นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวดูแล้วก็หรือว่าภาษากายเนี่ยนะครับเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าลินการ์ดเล่นแบบไม่มีความกดดันเลยเนาะนะครับแล้วก็เล่นแบบผ่อนคลายนะครับเล่นเป็นตัวของตัวเองมากนะครับแต่ว่าพอมาอยู่แมนยูเนี่ยเกรงๆทำบอลเสียบ้างนะครับหรือว่ามีปัญหาบ้างนะครับก็ผมว่ามีโอกาสสูงที่ลินการ์ดจะไปเวสต์แฮมถาวรนะผมให้เปอร์เซ็นต์ไปเลยอันนี้ผมในมุมมองของผมล้วนๆนะว่ามีโอกาสย้ายสูงมากนะครับ ส่วนเรื่องราวของแนวรับนะฮะมีรายงานจากนักข่าวของ The Times แล้วก็ BBC นะครับอย่างคอนสแตนติน แอกเนอร์นะครับเขาบอกว่า ชูกุนเน่ยังคงเป็นเป้าหมายสูงสุดของ Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับในส่วนทางวารานเนี่ยจริงๆก็น่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับแต่ที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายสูงสุดเนี่ยเพราะว่าวารานก็มีเหมือนกับมีข่าวว่าอาจจะต่อสัญญาฉบับใหม่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาบางส่วนว่าเจ้าตัวอาจจะแยกทางก็ตามนะครับก็ นี่คือดีลที่น่าติดตามนะในเรื่องของชูกุนเน่แล้วก็วารานแนวรับของเราแล้วก็พวกตำแหน่งกองหน้านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ